วันนี้เรามาศรีสวัสดิ์กันนะคะ มาขุดเผือกที่ศรีสวัสดิ์ค่ะ อาจจะลงแพแล้วนะคะ เพื่อที่จะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นหนึ่งค่ะ วันนี้เจ๊ก็มาขุดเผือกที่ศรีสวัสดิ์นะคะ เราข้ามเทงแล้วค่ะ ข้างเทงแล้วนะคะ เราต้องจ่ายค่าเทงเท่าไหร่วะ
คันละเท่าไหร่ไม่รู้
ข้ามเทงแล้วค่ะ เพื่อที่จะไปฝั่งภูเขาข้างหน้านะคะ
จะทำนั่นนะแก
เอ้เราต้องถ่ายถอยให้ตรงช่องสิเนาะ
ถ้ามันต้องชม
เดี๋ยวพอรถถึงฝั่งนู้นเราก็ได้ขึ้นเลย มีคนนอนนอนรอด้วยเนี่ย เฮ้ยเราไม่จองหัวตรงนู้นหรอ
ไม่ได้ เขาต้องเอาตามคิว
เหรอ นี่ ตรงนี้เขาก็มีห้องนี่มีคนนอนด้วย ตอนนี้เขามีห้องน้ำด้วยนะคะ เนี่ยมีสุขาค่ะ สุขาอยู่ในเรือนะคะ วันนี้เราก็มา ใครจะเข้าสุขามีนะ สุขา นี่รถของเรา คันทุกเผือกก็มาถึงแล้วนะคะ บายบาย วันนี้สมเด็จมาด้วยเหรอ สมเด็จ สมเด็จบอกบอกมือทักทายหน่อยสิสมเด็จ สมเด็จ เออ ลี เป็นไงเนี่ย วันนี้เรามาสองคันรถนะคะ มาส่งคันรถเรามาลงแพกันนะคะเนี่ย มาเจาะเลาะ เป็นไงมั่งเข้าสุขาเลยสิมาถึง สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอ็มมาขุดเผือกที่ ตำบลแม่ ด่านแม่แฉลบ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตำบลด่านแม่แฉลบ อำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะ อยู่ใกล้ ใกล้เขื่อนเลยนะคะ อันนี้มันเป็นอ่ะเขื่อนเก็บน้ำวันนี้เรามาขุดสามไร่ครึ่ง มองเห็นวิวเลยค่ะ ข้างล่างก็จะมีแพด้วยนะคะ แพพัก วันนี้เรามาไกลนะคะ ดูอ่างเก็บน้ำไกลๆเลยค่ะ นู่น อ่างเก็บน้ำไกลๆเลยนะคะ เรามาขุดไกลเลยค่ะ อืม เผือกเผือกเผือก มีเผือกที่ไหนเจ๊เอกก็ไปที่นั่นนะคะ มีเผือกที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะ โอ้หาเผือกมาแล้วหาเผือกมาแล้ว อะไร หาเผือกมาแล้วหาเผือกมาแล้ว เดี๋ยวไปจดกิโลก่อนนะคะ
ช่วยรับประทานอาหารเร็วๆหน่อยนะจ๊ะ
จริงๆเรา เราไม่ต้องกลับก็ได้วันนี้เรานอนแพสักคืนนึง เนี่ยมีแพอยู่นะ เนี่ยนอนแพสักคืนไม่ต้องกลับ
นอนแล้วได้อะไร
ได้นอนไง
พัดลมอะไรก็ไม่มี
เก้าอี้จะหักแล้วนะ
อืม เท่าไหร่ไว้สามเก้า มองลายพล
มา อยากเล่นน้ำเท่ากัน
นี่ไงน้ำอยู่ติด
คน
ติดแปลงเผือกเนี่ย
คน
ไอ้สัส
เกมอ่ะ
แม่แล้วครับ
สามเอ็ด
พี่พูดเหรอ
เออนาเดียดนาเดียดเนาะไป
ก็สิรอดเติบแล้วที่ที่ว่าจะฟ้อนคักเนาะ
ไปฮอด อยู่โรงงานก็ไปเอาเมียอยู่โรงงานนะ
ฟังซื้อที่ ลูกหลานมาว่าลูกคือว่าเป็นดาราแหละหน้าเดียด
ล้างเมาจังสิ
ยังก็ไอ้ไอ้มานาเห็นพอเด็ดเราล่ำไปยัง หมอลำพอกัน
เออมาลำพอกันเนาะ
หมอลำ
เออมาบ่ล่ะพ่อใหญ่นั่น
บ่มา
บ่หมอลำคณะเดียวพอกัน
อืม
ที่เอียงก็
ถ้าเขาไปสมัคร
ที่จะเดท
เออถ้าเขาไปสมัครกันขอนแก่นมาทั้งศิลป์ ไปสมัครพอกันแต่เป็นเบาหุ่นมา
โอ้ปีนี้แล้วบ่มาติ
บ่มาบ่มาสองปีแล้ว
คอยว่ามันไผบัดใดไอ้จะเดท
มุพีเตียงกินข้าวไปอ่ะ มากินข้าวบ้านนอกนะตีนะมันนี่แกงขี้เล็กคนหนึ่งว่าเดี๋ยว มานะซื้อมัน มานะสมซื้อ โอ้วิวงามทิวทัศน์ดี
เออวิวดีเนี่ย มีแพให้นอนด้วยนะ
นี่นี่นี่จะแค่ห่างผีสิงพร้อมไหมเนี่ยกู เสือกเสือกอยู่นั่นเร็วไป
อยู่ใกล้น้ำสบายเลย
สบาย
เป็นตาย่านเด้อ
มันจะยาก
ไปน้ำ
ในเขื่อนที่เราไปล่องแพที่หน้าย่าน จมน้ำอ่ะหน้าย่าน
ติดกันเฮาไปฟังใดเฮามาฟังใด
นี่ก็นี่แหละบ่แม่นเจนี่มันมันเคลื่อนสีบ่นี่หางเคลื่อนสีบ่นี่
เพื่อนสีเหรอค่ะที่เป็นหางๆมัน
นี่ละเขื่อนศรีนครินทร์
ไอ้ทอมมันบอกว่าเกาะคำชะโนด
เครื่องสนุก
มันนั่น
เขื่อนเขาเอิ้นว่า
เกาะคำชะโนด
ว่างลั่นทมสนอกที่มันบางนั้นมันจมไปได้ไหม แม่นบ่ที่บางนั้นมันจมอยู่ในว่างลั่นทมติ เราสมบ่เนานะ บ่เนาแล้วความเย็นของอุณหภูมิข้างล่างมันเย็น
เขาว่าท่วมเย็นไปจากไหนมาแบบมันเย็นแบบ
เย็นเยอะ
อืม
ที่เราไปเล่นน้ำลงแพน่ะเย็นไหมล่ะ
แต่คนตัวหลายตัวแต่คือไปแต่แนวเดียว
เย็นเย็นเย็นแบบปวด
กลับบ้านแล้วนะคะ ขุดเผือกเสร็จแล้วค่ะ ขุดเผือกเสร็จแล้วจะลงแพแล้วนะคะ ขุดเผือกเสร็จแล้ว เผือกรถเรารออยู่โน่นนะสองคัน อืม นั่นไง ติดกันเลยเผือกสองคันอยู่บนรถ เราไปซ้าย